เชิญรับธงชนะเลิศ
ตอนนี้ธงชนะเลิศถูกมอบให้โรงเรียนมิยาจิแล้วครับ
ยินดีด้วยนะไอจิ
คุณพี่ไอจิยินดีด้วยนะครับ
มิสกิจัง มิสกิจัง ดีใจจริงๆเลย
ในที่สุดพวกเรา
ก็มาถึงตรงนี้ได้
ถึงเส้นชัย
ที่เฝ้ามองมาตลอด
ตอนนี้รู้แล้วหรือยังคะ
และ รู้เรื่องอะไรเหรอครับ
ที่ว่า ถ้าได้มายืนตรงนี้อาจจะนึกออกว่าทำไมถึงตั้งชมรมได้ทั้งที่คนไม่ครบยังไงล่ะคะ
อ๋อเรื่องนั้นเองเหรอ
เป็นเพราะเส้นเวลาของโลกถูกเปลี่ยนยังไงล่ะ
นั่นสิทำไมกันหว่า
ทั้งที่นั่นเป็นเหตุผล
ที่พาพวกเรามาถึงที่นี่
ชมรมการ์ดไฟโรงเรียนมิยาจิทุกคน
ฮะ
ยินดีด้วยนะคะที่ชนะเลิศ
ยินดีด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ที่จริงนะใครจะรับก็ได้ทั้งนั้นแหละ
ยินดีด้วยนะ การต่อสู้ของเธอวิเศษมากจริงๆ
ขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยนะ
ขอบใจมากนะ
ขอบใจเธอมากนะคุณไอดอล
เอ๊ะ
ถ้าไม่มีเสียงของเธอ ฉันคงไม่ได้ยืนตรงนี้ ว่าแต่ทำไมถึง
ทำไมก็ไม่รู้สิ รู้แค่แวนการ์ดของเธอตอนนั้นมันแปลกๆไปนะ มันก็ พิลึกจังเลยเนอะ
ไม่เห็นจะพิลึกอะไรเลยอ่ะ
เอ๊ะ
ก็โคจังเขาน่ะคอยดูแวนการ์ดของทุกคนอยู่ตลอด
เดี๋ยวเธอเรกะ
เย้
พูดจริงเหรอครับ
เอ๊ะ รู้สึกถูกใจสักพักแล้วน่ะ คิดว่าเป็นชมรมที่วิเศษมากๆเลยล่ะ
ถ้างั้นเธอก็เข้าชมรมด้วยเลยสิ
เอ๋ <laughs> คุณไอดอล ถ้าจะเข้าชมรมการ์ดไฟของพวกเราก็ต้องผ่านการทดสอบก่อนนะ
การทดสอบเหรอ
ต้องสู้ชนะสมาชิกคนใดคนหนึ่งซะก่อน
เอ๊ะ
อิชิดะพูดแบบนั้นกับไอดอลได้ยังไงกันเล่าท่อไอ้
นั่นสินะ ฉันล้อเล่นนะคุณไอดอล
แต่ว่าฉันเก่งมากนะ
โอ้
คนไหนในชมรมก็ได้สินะ
โอ้
งั้นฉันขอท้าสู้กับนาย
ผมเหรอ
ได้ใช่ไหมโนม
ดูเหมือนว่าคุณโครินแห่งอุลตร้าแรจะมีของขวัญเซอร์ไพรส์นะครับ
ของขวัญเซอร์ไพรส์เหรอ
อะไร มีอะไรอีกอะ
ศึกกระชับมิตรระหว่างนักกีฬาเซนโดของทีมมิยาจิกับคุณโครินอ๋อไม่สินักกีฬาทัศนกิโคริน กำลังจะเกิดขึ้นต่อหน้าพวกเราทุกคนครับ
ถ้าพวกนายไม่แพ้กันซะก่อนฉัน คงได้ไปยืนตรงนั้นแล้ว โหวัยรุ่น โครินจังขยี้เจ้าไอจิและเอาธงชนะเลิศมาให้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยววัยรุ่นเขาก็บอกอยู่ว่าเป็นแมตช์กระชับมิตร
ก็เพราะว่าเจ้าอิชิดะดันไปพูดอะไรเพี้ยนๆออกมานั่นแหละ ไปโดนตัวไหนมานะเนี่ย
นี่ฉันชนะใครถึงได้เข้าชมรมอะ
เอ๊ะ
ตอนนั้นนายยังไม่ได้เข้านี่นะ
ฉันเองก็จำไม่ได้
คุณมิสกิก็จำไม่ได้ล่ะครับเนี่ย
ความทรงจำสมบูรณ์แบบก็ใช้ไม่ได้เหรอ
นี่ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
รบกวนแนะนำด้วยนะครับ
ทางนี้ก็เช่นกัน ถ้างั้นมาเริ่มแวนการ์ดของพวกเรากันเถอะ
ครับ
Stand up
Vanguard ฮะ
มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกครับ
ถ้างั้น
Stand up Vanguard
บลอนเอเซลโจมตียา
ฮะ ภาพนั่นมัน ไม่ใช่ความฝันซะหน่อย จงลุกขึ้นมา ร่างอวตารของฉัน Blaster Blade
อ่ะฮะ ที่นี่มัน
ดาวเคลนี่นา
พวกเราน่ะเคยมาที่นี่
ความรู้สึกนี่ ไม่ใช่ครั้งแรก
Blast Buster
ประเดิมด้วยข้าก่อน
เบอร์แมน
ไอเซอร์
ฉันจัดการต่อเอง เฮ้ย เบดิเวียที่ป้องกัน boost ให้ โจมตีวิเวียน
ไม่ป้องกัน
วิเวียนถูกส่งไป drop zone นักกีฬาโครินมี3 damage เสมอกันแล้วครับ
ไม่ผิดแน่
พวกเราก็เห็นการต่อสู้
ของสองคนนี้
แต่ว่า จะเป็นไปได้ยังไง
ก็คุณโครินน่ะไม่เคยไปที่โรงเรียน
มิยาจิเลยสักครั้ง
เราเคยสู้ กับคนคนนี้มาก่อนแน่ๆ ไร ราชสีห์แห่งอัคคีที่ลุกโชนพลาติน่าเอเซล Imaginary Gift Accel 2 ผู้รับฟังแห่งความจริง ดินเรน โซทมิน คาเฮดิน บลอนเอเซล ดันเต้เกา
ดูสิครับนักกีฬาโครินมี unit ในแถวหน้าถึง 5 ใบเลยทีเดียว
จะเริ่มแล้วนะ บลอนเอเซล
ไม่มีปัญหา
อาเลน
เฮ้ย
อัศวินแห่งพินทริสทัน
กาเรตเธอไปพร้อมฉัน
ไอเซอร์
skill ของพลาติน่าเอเซลทำงาน ดูการ์ด2ใบบนสุดของกอง นำดันเต้เกาไป trigger zone Superior Call เบอร์แมน
นักสู้โครินแนวโจมตี 5 แถวเริ่มจะไม่พอตอนนี้ยังจะเพิ่มขึ้นอีกครับ
เลือก trigger เอาแบบแน่นอนกับ Superior Call แทนที่จะ first check อย่างนั้นเหรอ
เป็น skill ที่น่ากลัวใช้ได้เลย
Second check
Double front trigger
แบบนี้พลังก็รวมเป็น
40,000
40,000 5 damage แล้ว
ไม่เคยเห็นโคจังจริงจังขนาดนี้มาก่อนเลย
เหมือนโคริน รู้อยู่แล้วว่าจะต้องเป็นแบบนี้
ยังไงฉันก็ต้องชนะ ให้โฮเอล boost แล้วปิดฉากด้วยเบอร์แมน
พลังของนักสู้โคริน รวมแล้วเป็น 50,000 แล้วนักสู้เซนโด จะมีวิธีป้องกันหรือเปล่า สุดท้ายแล้วศึกครั้งนี้ ผู้ที่จะชนะคือใครกันนะ
ป้องกันด้วยโล่แสงอีโซ
งัดเอาสุดยอดประการเหล็กมาใช้ตอนนี้เหรอ
ฉันคิดเอาไว้แล้ว
สุดยอดเลยครับประธาน
เดี๋ยวเธอหน้าไอจิคุงก็คงชนะมั้งบุกกี้
ก็คงงั้นแหละ แล้วก็อย่าเรียกแบบนั้นอีกนะ
Stand and draw จงมอบพลังให้ฉัน ปีกสีขาวบริสุทธิ์ ไรอัศวินโดดเดี่ยว แกลนสล็อต Imaginary Gift Force 2 Tristan Blaster Blade
Blast Buster
คาเฮดิน
ขอจงมีชัย my Vanguard
กอดอน
Yes sir.
เบอร์แมน ป้องกัน Flame of Victory ดันเตเกาไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ
Twin Drive First Check ส่งพลังให้ Blaster Blade Second Check Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับ Blaster Blade
นักสู้เซนโดได้ double trigger แต่โจมตีไม่เข้าครับ
โธ่น่าเสียดาย
แต่ว่ายังโจมตีได้ต่ออีกนะครับ
ให้ปอนการ boost Blaster Blade โจมตี
ไม่ป้องกัน
แล้วเลือกไม่ป้องกันเลยเหรอเนี่ยหัวใจแข็งแกร่งเหลือเกินนะ
ถ้าเจอ critical ขึ้นมา
ก็คือจบเลย
ไอจีถ้าเจอ trigger เองตาย
Drive Check
นิดเดียวเอง
รอดไปที
นักสู้โครินหยุดไว้ได้ที่5 damage ถ้าแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้
ฉันจะโค่นนายแล้วเข้าชมรมการ์ดไฟท์ของมิยาจิ ให้การเรตบุส พลาติน่าเอเซลโจมตีแกรนสล็อต
ไม่ป้องกันครับ6 damage ผมแพ้แล้วล่ะ
เป็นการต่อสู้ที่วิเศษเหลือเกิน
เป็นสายลมที่เย็นสบายจริงๆเลย
ขอบคุณมากนะครับ
ทางฉันต่างหากขอบใจนะ
อ๋อ
โครินจัง
ได้ดูของดีฟรีซะอย่างนั้น
เออ
ไอจิ คุณพี่ไอจิครับ
ทำสำเร็จจนได้นะคุณไอดอล
เป็นชัยชนะที่วิเศษมากเลยครับ
ยินดีด้วยนะ
<laughs> ชนแก้ว ยินดีด้วยนะไคคุง
เดี๋ยวนะฉันสิที่ต้องพูด
ไคคุงคนเดิมกลับมาแล้ว
เออ เพราะได้สู้กับนายนั่นแหละ
ขี้โกงจังนะใครยึดไอจิคุงไว้คนเดียวได้ไงเนี่ย
เรน เหมือนที่นายพูดไว้เลย
ฮะ แต่ว่า เพราะได้เธอปกป้องเอาไว้ ตอนนี้พวกเราเลยยังเล่นแวนการ์ดอยู่ได้ อดรู้สึกแบบนั้นไม่ได้จริง
ฉันเองก็ แอบที่จะรู้สึกแบบนั้นนะ
ๆใช่ไหมใช่ไหม
ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ที่ฉันได้เจอนีออนเมสยา เซนโดไอจิ นี่ก็คงเป็นเพราะนายเหมือนกันนะ
เอ๊ะ
คุณเซนโดคะ
คุณคือว่าพาพวกเรามาที่นี่ทำไมครับ
เพราะอุชิมารุบอกว่าไปไม่ได้นะสิ
ฮะ
ถ้าคุณหนูคอรินไปจริงๆจะต้องเกิดเรื่องวุ่นวายใหญ่แน่ๆค่ะ
นั่นไงก็เป็นซะแบบเนี้ย
เดี๋ยวนะพวกเราชักจะตามไม่ทันแล้วเนี่ย
ฉันเองก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะ
ฉันเป็นคนที่
ฮะ
ชนะเซนโดไอจิคุง ได้เข้าชมรมการ์ดไฟโรงเรียนมิยาจิแล้ว
ดังนั้นจะไปร่วมปาร์ตี้ก็ไม่เห็นจะแปลกมันจะไม่แปลกได้ยังไงเหรอ
เอ๊ะ
ทั้งสองคนอย่าเอาเรื่องนั้นมาเผาสิ
ก็เลยเรียกพวกเรามาที่นี่แทนอย่างนั้นเหรอครับ
เข้าใจแล้วล่ะครับ มาจัดงานเลี้ยงต้อนรับกัน คุณทัศนกิ
ฉันไม่ชอบให้เรียกแบบนั้นหรอกเรียกด้วยชื่อแทนได้ไหม
เอ๊ะ ครับคุณโคริน
ถ้างั้นมาสู้กับฉันนี่ได้ใช่ไหมคุณไอดอล
นายด้วยนะเรียกฉันว่าโครินเถอะ
ถ้างั้นโครินเธอเรียกฉันนาโอกิเถอะ
เข้าใจแล้วล่ะนาโอกิ
แบบนี้ผมว่ามันแปลกๆนะครับ
ฮะ
จะเป็นมิตรกันเกินไปแล้วอ่ะ คุณโครินน่ะดูเป็นคนที่เข้าถึงยากที่สุดในวงเลยด้วยแถมความนิยมก็แค่งั้นๆด้วยครับ
เมื่อกี้คือการหาเรื่องกันใช่ไหม
จะว่าไปแล้ว
นี่ยังอยู่อีกเหรอ
ก่อนหน้านี้นะโคจังก็ทำหายไปนี่นะที่รัดผมแบบเดียวกับที่แม่คนนั้นใส่แขนอยู่นั่นไงล่ะ
เอ๊ะ
บอกหน่อยได้ไหมว่าซื้อมาจากไหนเหรอจ๊ะ
อ๋อ
ลองใส่ดูสิ
ทำไมล่ะ
ฉันว่ามันน่าจะเข้ากับเธอมากกว่านะ
อ๋อขอบใจมากนะ ถ้างั้นก็
ขอต้อนรับคุณโคริน สู่ชมรมการ์ดไฟโรงเรียนมิยาจิครับ
ดีครับ
โอ้ โธ่มาช้ากันจัง
อ๋อ
ถ้าเซนโดคุง ทำไมไอดอลถึงมาอยู่เนี่ย
นี่สิโรงเรียนมิยาจิของฉันมีไอดอลระดับโลกาภิวัตน์มาดูงานด้วยอ่ะ
พล็อตคล้ายๆเรื่องเกิดใหม่เป็นไอดอลแล้วไงข้องใจเหรอคะเล่ม3เลยนะเนี่ย
เล่ม4ต่างหากค่ะ
นี่เธออ่านด้วยเหรอ
ค่ะอ่านจบแล้ว
โครินมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ได้บอกไปแล้วนี่ว่าวันไหนที่ไม่มีงานก็จะแวะมา
แล้วชุดนักเรียนล่ะ
อุชิมารุก็หามาให้นะ
เป็นสาวใช้สารพัดประโยชน์จริงๆด้วย
ถ้างั้นวันนี้มาทำกิจกรรมชมรมให้เต็มที่เลยนะครับ
เย้ อะไรของพวกนายเนี่ยทำไมดูไม่มีไฟเลย
เอ๊ะจะไปแล้วเหรอ
แวนการ์ดโคชิเอ็นก็จบแล้วถึงเวลากลับไปเน้นโปรโมทที่ต่างประเทศเป็นหลักแล้วนะ
ทำไมล่ะ
พกไว้เถอะนะ
แบบนี้คงเจอกันยากแล้วสิ
ปกติถึงจะอยู่ที่ญี่ปุ่นเองก็เจอกันยากอยู่แล้วจริงไหมครับ แต่ว่า แบบนี้มันเหงาแปลกๆ
ที่พวกเราอยู่ตอนนี้ คือโลกที่เชื่อมถึงกันด้วยแวนการ์ด
ประโยคนั่น
เคยได้ยินมาก่อนนะครับเนี่ย
ฉันก็เคยได้ยินนะแต่ว่าใครพูดล่ะ
คนที่พูดก็คือ นายไงล่ะไอจิ ไม่ตกใจเลยสินะ
พวกเราเคยเชื่อมถึงกันมาก่อน แต่เรื่องบางอย่างทำให้ทุกคนลืมเลือนมันไป แต่สุดท้ายแล้วพวกเรา ก็ยังมีแวนการ์ด ถ้ายังเล่นแวนการ์ดต่อไป ไม่ว่าจะอยู่ห่างกันแค่ไหนชะตาก็จะนำทุกคนกลับมาเจอกันได้
ทุกคน
Dimension 14 ยินดีต้อนรับสู่ชมรมการ์ดไฟ
ไว้เจอกันนะ
To be continue in Cardfight Vanguard Cinnamon Arc.
ช่วงแนะนำการ์ดภายใน 30 วินาที การ์ดที่จะแนะนำวันนี้คือแสงอันเจิดจ้าของโครินจัง ราชสีห์แห่งอัคคีที่ลุกโชน พลาติน่าเอเซลใช้การ counter blast เพิ่มพลังมหาศาลให้การ drive check ดูการ์ด2ใบบนของกอง เลือก1ใบไป trigger zone ส่วนอีกใบ call ไป rear guard circle ได้ เพิ่มทั้งอัตราการได้ trigger แล้วก็เพิ่ม rear guard เพื่อเล่นประสานได้ด้วย เธอเองก็ ride the Vanguard ด้วยการ์ดใบนี้สิ